คิงคุยข่าวครับ ครบจบรู้เรื่อง สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ นะครับ มีรายงานด่วนเข้ามาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ว่าตำรวจสอบสวนกลางนำทีมโดยบกปคบนะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยบุกไปรวบตัว หมอปลอมที่แอบอ้างชื่อคุณหมอหยกนะฮะเอาใบประกอบวิชาชีพของคุณหมอท่านอื่นเนี่ยมาเพื่อใช้สมัครงานแล้วก็แอบตีเนียนเข้าไปทำงานที่คลินิกเวชกรรม ซึ่งคุณพิมรี่พายเนี่ยเขาลงทุนในการเปิดคลินิกดังกล่าวนะฮะ โดยจับกุมตัวได้ครับหนีไปกบดานอยู่ที่ห้องเช่ารายวันในพื้นที่พัทยาชลบุรีนะฮะเบื้องต้นก็ถูกแจ้งไปสี่ข้อหาดำเนินคดีซึ่งแต่ละข้อหานั้นก็ล้วนแล้วแต่มีโทษหนักทั้งจำคุกและก็โทษปรับเช่นฉ้อโกงแสดงตัวเป็นบุคคลอื่นประกอบอาชีพเวชกรรมโดยผิดกฎหมายไม่รับอนุญาตหรือทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองนั้นประกอบอาชีพเวชกรรมรวมทั้งแอบอ้างเอาเอกสารของผู้อื่นมาใช้โดยผิดกฎหมายนะครับเบื้องต้นเจ้าตัวสารภาพครับว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นเซลล์ขายคอร์สเสริมความงามแถวคลินิกย่านจตุจักรจบเพียงแค่ม หก นะฮะหลังจากนั้นคลินิกขยายสาขาตัวเองก็ทำงานดีจนได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการสาขา ตอนที่ทำงานเป็นเซลล์ขายคอร์สเสริมความงามก็จะแอบนำโบท็อกที่เหลือๆเนี่ยมาใช้ในการฉีดในกลุ่มพนักงานจนกระทั่งเกิดความมั่นใจก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวก็คือไปแอบอ้างเอาใบประกอบวิชาชีพหมอหยกซึ่งเป็นหมอจริงๆซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยู่เมืองไทยเพื่อใช้ไปสมัครทำงานกับคลินิกของคุณพิมรี่พาย แล้วก็สุดท้ายโป๊ะแตกครับถูกตามจับกุมตัวได้ในที่สุดครับ